สำหรับ ท่านแขกผู้เกียรติที่มาท่องเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับหนึ่งท่านจะได้รับความร่มรื่นนะครับของตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับเรายังมีในเรื่องของการให้อาหารปลานะครับซึ่งจะเห็นว่าพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับหาอาหารปลาที่นี่นะครับเรามีกรงรักพันธุ์สัตว์น้ำครับซึ่งมีปืนกฎหมายของเราครับซึ่ง น้องๆสามารถมา ให้อาหารปลาและในส่วนของการให้ความบันเทิงนะครับเราก็จะมีในเรื่องของศาลาไทยนะครับซึ่งจะมีดนตรีไทยนะครับทุกเสาร์ทุกอาทิตย์และก็น้องๆเนี่ยถ้ามาเที่ยวนี่สามารถจะมาเรียนรู้เรื่องดนตรีไทยที่นี่ได้เหมือนกันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเรายังมีในเรื่องของแนะนำนะครับตรงตลาดน้ำตลิ่งชันเรามีโบรชัวร์ ของเรานะครับเป็นของประชาสัมพันธ์ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับต้องขอได้ที่จุดประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดครับ <laughs>